คนมาเบิ่งผู้สาวเนาะเบิ่งผู้สาวลาว นี่แม่นอะไรแอปแลน
อะไร อ้าวจังคือ นี่คือกับการออกกำลังกาย
อัดอันแลน
เออ เนาะซ้อมแลนเพิ่นบอกว่านี่
สบายดีทุกคน
นี่ก็คือเอ้ยมอนเนาะกับน้องแหม่มเนาะทุกคน
สวัสดีเด้อ อันนี้ซิมอน อันนี้แมมเด้อ
อืม
ยังจื้อกันอยู่หวะยังจื้อกันอยู่หวะ
เป็นจังไง ล่าสุดอ่านแจก คิว อาร์ ไปเป็นอะไร
แจ็คโอ้ย
โอ้ย
คนแอดมาแบบ
ถล่มทลาย
ถล่มทลาย
<laughs> ได้ตอบผู้บ่าวไทยอยู่บ่
ตอบ
ตอบตอบอยู่ตอบ
คนไทยน่ารักทุกคนเลยอ่ะเออ
ตอบอยู่เนาะ เออ แต่ยังพามีไผจีบติดปานนี้วะ
ยังเทือ
ยังยัง อันสแกนกันมารัวๆเลยเด้อ
เออ
แล้วมื้อนี้สแกนเองบ่เด้
ฮอดบ่สิบคน
โอ้ย
อุ้ยกว่า
กว่าสามสิบบวกบวก
โอ้ <laughs> เนาะทุกคนนี่ มีมีอยู่มีอันอย่างก็
ว้ายนี่งามๆดูนะ
มีเขาก็ถามมาหลายอยู่เนาะว่ายังเห็น
ดู ฮุกงามๆเลยที่ปาก
อ่าเอ้ยมอนกับน้องแม่มนะทุกคนมื้อนี้ลินดากะ
อุ้ย
มาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเพิ่นว่าเอาออกกล้องหลายๆหลายๆเด้อว่าซั่นยังเห็นคิดฮอดว่าซั่นเออเอาจีบเนาะพูดเลยยังจีบบ่ติดกะสู้ๆนะทุกคน เขาก็ต้องเบิ่งใจก่อนเนาะเพราะว่าผู้สาวลาวก็ต้องเบิ่งก่อนบ่แม่นว่าสิ ทักมาแล้วเป็นแฟนเลยก็บ่แม่นเนาะก็ยังทำยังทำยังทำใจอยู่
ฮัลโหลทางนี้กัน
อ่ะ
Hi
เอาถ่ายซะเด้อสิอั่นไปแล้วเราก็สิไปนั่น
ยังโสดเด้อยังโสดเด้อ
นี่
อันนี้ก็โสด
แนะนำเลยว่ายังโสดเด้อเลย
อันนี้แม่มแม่มจะโสด
บรรยากาศ บรรยากาศดีดีเนาะทุกคน อันนี้ก็คือ
ถ่ายรูปอ่ะ
เป็นอ่าบึงท่าหลวงที่เขาอ่ามักมาออกกำลังกายกันเนาะนี่ก็จะมีคนมาเล่นหลายหลายคนเลยนี่ บรรยากาศดีแฮงเนาะ มาก็มาได้เนาะทุกคนอืม
บอยบอกเขาบอกว่านำมานำมา จากหลักสิบฮอสิบหลักบ่
ห้องไม่หวาน
ฮอต เมื่อยนะทุกคนตอนนี้ก็คือ อัน เขาว่าคือแลนำเลยแต่เมื่อกี้นี่ค่ะ
เออ
อันนี้ก็แลนำสินะ
เขาบอกว่านำมานำมาเขาบอกว่า
เออ บรรยากาศดีนะทุกคนมื้อนี้
ยังมัดผมอีกเดียวมัดไรหัวฟูเว้ย
ก็ เลาะหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวเราก็สิออกไปสีหอม เพราะว่าอยากออกกำลังกายได้ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองบ่ได้ออกกำลังกายเลย อืม อ่ะแล้วมื้อแล้วเราสิไปไทยอีก เอ้ยมอนั่นเฮ็ดอัน
เอ้าแล้วซูมบ่ได้
พาสปอร์ตแล้วแหละ
ยังยังบ่ทันได้บัตรประจำตัวเทื่อ
เอามืออันเอ้า เดี๋ยวสิไปเฮ็ด
เขาว่าเอานั่นเอาบัตรประจำตัวกับปึ้มสำมะโนครัวมันจึงได้ว่าซั่น
เฮ็ด แม่ แล้วเมื่อบ้านเฮ็ดบ่บัตรบัตรประจำตัว
ดาเมื่อวันที่สิบเจ็ดแม่นบ่
แม่น
เหมือนสิบสิบเจ็ดสิบแปดหั้นน่ะถึกวันเสาร์อาทิตย์ได้หั่น
ว่า
อืมไว้เข้าไปเบิ่งแล้ว
แล้วอันสิเฮ็ดพาสปอร์ต เอ้ยเฮ็ดอันบัตรประจำตัวก่อนเนาะ ก่อนที่จะมาอั่นเฮ็ดอัน ก่อนที่จะมาเฮ็ดพาสปอร์ต เฮ็ดบัตรประจำตัวจักมื้อนึกว่ามื้อเดียวก็แล้ว
มื้อเดียว
มื้อเดียวก็แล้วนะ
เฮ็ดด่วนนะมื้อเดียวแล้ว
คือว่า เพราะว่ามื้อนั้นเตรียมไปนั่งท่าเอากะบ่ฮอดสามชั่วโมงซ้ำ
เด็กเข้าไปเฮ็ดด่วนหั้นน่ะก็มื้อเดียวก็แล้ว
ก็ได้แหละ เออเฮ็ดอยู่ก็เลย อยู่บ้านก็ได้บ่
เฮ็ดอยู่บ้านก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ
ตอนนี้เฮ็ดอยู่บ้านได้แล้วนะทุกคน ไอ้มอนเพิ่นก็สิเฮ็ดอ่า ปึ้มผ่านแดนก็คือพาสปอร์ตเพื่อที่จะไปไทย คันเราไปไทยรอบนี้เราสิไปกันเลยเกาะ เราสิพาเดี๋ยวไปกันเลย ถ้าว่าสิไปไทยรอบนี้
ไป
ฮะ ไปกันเลยเอา
ไป ไปไสวะ
เออ
ก็ไปทำบุญป้าอยากไปทำบุญเนาะ
ทำบุญเราสิไปทำบุญวัดเลย
ทำบุญ
ยังไม่รู้เลยอ่ะใครมีวัดดีๆก็แนะนำด้วยค่ะ
เออ เออแม่น
เออ
ถ้าว่าเป็นไผฮู้อั่นวัด อ่า ที่ใกล้ๆเนาะ เอาใกล้ๆก่อนเนาะ
โอ้ยปวด
ถ้าใจแท้ก็อยากไปทะเลแหละเนาะ แต่ช่วงนี้
ไปหืมภูเก็ตภูใจ
โอ้
ว่าซั่น
ช่วงนี้ซอสเนาะ ช่วงนี้อย่าว่าแต่ซอสเลยไหม้หมดแล้ว
สอดจนไหม้
เอาไว้ช่วงไหนมีอ่างบเยอะๆก่อนเราสิพากันไปทะเลนะทุกคนเนาะ
ทะเลหัวใจ
แม่มก็ไปทะเลจักรอบแหละ
ไปแต่ทะเลเวียด
ทะเลไทยยังบ่ทันได้เคยไปแม่นบ่
ทะเลไทยยังบ่เคยไปเลย
เออ โอเค แล้วเราก็ไปเจอกันที่ทะเลไทยเนาะ แต่ว่าช่วงนี้อันไหม้อยู่ ช่วงนี้นะ
ไม่ซอส
แล้วก็
ซอสแรงเลยผม
มือแค่ซอสกูเนี่ยไหม้หมดแล้ว
ผู้ใดมีสปอนเซอร์สปอนใจก็ก็บอกได้เด้อ
แต่ว่ามีอยู่สปอนเซอร์นะขวดหนึ่งอันซาวบาท
เสียเย็นให้พอมา
ใจเย็นได้พอ
เออแช่เย็นพร้อมสิเอาน้ำก้อนแล้วก็เอาน้ำก้อนให้นะทุกคน นี่นี่ก็มีคนมาย่างหลายหลาย
โอ้บรรยากาศตอนนี้โคตรดีเลย
นี่
ลมมาเนาะ
แม่น
ลมมาแบบอืม
ลมดีลม นี่ผู้สาว
เหมาะสำหรับใครที่อยาก
มาเข้ากล้องก่อน
อืม
อหย่าง
ทุกคน เห็นบรรยากาศนะบรรยากาศโคตรดีเห็นมาเห็นบรรยากาศแล้วอยากได้แฟนมาทันทีเลย
อ่า อ้า
อยากได้แฟนมาทันทีเลยก็แขนยาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยบอเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแฟนแล้วยังอะไรก็เห็นบรรยากาศดีแล้วยังมีแฟน
ดีอยากมีแฟนมาทันทีเลย
อยากมีแฟนมาย่างนำติ
อืม
เออ
ก็แขนเนี่ย
เออเนาะเขาก็อยากโซเนาะอยากโซยังหยังนี่นะทุกคน บรรยากาศคือสวยคือเลิศ
บรรยากาศ
อันนี้ก็คือเป็นบ่อนที่เขามักให้มาย่างออกกำลังกายเนาะผู้เรามีลูกมีหลาน หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงมีหมามีแมวก็สามารถมาย่างเล่นได้นะทุกคน บรรยากาศดีดี ก็คือดีหลายเลยเลยเนาะนี่ อืม เอาถ่ายแล้วไหมรูปนะมีรูปโพสต์อันลงอันเฟซแล้ววะ
เนี่ยถ้าไปประมาณร้อยไปฮุบแหละแต่ว่าได้ฮุบงาม
อืม เออ อืม มื้อนั้นลินดามาถ่ายอ่ะคลิปรถอยู่นี่เนาะถ้าว่าถ่ายไผได้ติดตามแฟนเพจลินดาเนาะชื่อว่าลินดาแฟนเพจเนาะลินดาช่วงนี้ลินดาเฮ็ดคลิปเรียวนะทุกคนเฮ็ดคลิปเรียวก็จะมาเล่าให้ฟัง ก็คือใครที่ยังบ่ได้ติดตามเพจลินดาฝากไปติดตามเพจลินดาเด้อลินดาแฟนเพจตอนนี้นะถึกปัญหาอยู่หน่อยนึงเนาะอันอยู่เพจเพิ่นบอกว่ามีความเป็นลิขสิทธิ์น้อยว่าซั่นลินดาก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดแล้วก็เออมีแต่ไลฟ์สดแล้วก็โพสต์รูปทั่วไปช่วงนี้เพราะว่า เพราะว่ายังบ่ฮู้เลยว่าว่ามันอันเพจสิปลดล็อกให้มื้อใดเนาะแต่ก็ฝากไปติดตามลินดาแฟนเพจเด้อลินดาก็จะลงคลิปเป็นคลิปสั้นนะทุกคนกะใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งกะก็คือ YouTube นี่แหละเนาะลินดาก็อยากให้ทุกคนไปติดตามแน่เพราะว่าอยู่นี่ลินดาบ่ค่อยได้โพสต์รูปอยู่นั่นลินดาโพสต์รูปเนาะแล้วก็ขึ้นไลฟ์สดเออเพื่อที่จะมาเจอกัน เขียนเป็นภาษาไทยเข้าไปเลยเนาะนี่อ่ะก็เบิ่งไปบรรยากาศอ่า
ต่อวะ
ต่อ
นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็
อัน ตอนนี้อันน้องมาบึงธาตุหลวงอันความในใจไหมเนี่ยแม่
<laughs>
ตามแผน ความจริงเลยเนาะมาแนมผู้บ่าวความจริงอ่ะบ่ได้มาย่างออกกำลังกายบ่
เอาบ่แบบมาอยู่แล้วเอาเมื่อกี้ที่ผู้ว่าแลนแลนนำข่อยฟ้องแลนนำ
อืม
เขาบอกว่าเลยบอกว่า
บอกว่า
นำมาเถอะ
นำมาเลยเขาบอกว่า
อันนี้ลินดาถ่ายเบื้องหลังนะทุกคน
เมีย
อัน
ผู้บ่าว
จะมาเล่าให้ฟังก่อนเนาะ อันเอ้ยมอนจะเป็นอ่าพ่อของเอ้ยมอน จะเป็นอายของพ่อของบิ๊กเนาะทุกคน
บ่าวไทย
ไทยลาว
อ่า แล้ว
ถามว่าเขามักเจ้า
ก็เป็นอายของผู้ถือกล้อง
ถามว่าเขามักแม่มบ่
อ่านพ่อของไอ้มอน <laughs> ก็จะเป็นอ้ายของผู้ถือกล้องพร้อมแบบว่าเป็น เป็นอ้ายของพ่อผู้ถือกล้องโอ๊ยจะเล่าแนวใดเนาะและแม่นี้คันว่าเออในนามก็จะเป็นเหลนเนาะเขาเอิ้นว่าเหลน เออ คือบิ๊กกับลาจะเป็นอันหลานของไอ้มอนไอ้มอนก็จะเป็นอ่าลูกของลุง เออ เดี๋ยวเขา เดี๋ยว
โอ้ยบรรยากาศดี
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะงง อืม
บรรยากาศดีดี
บรรยากาศดีเนาะเหมาะ
ชีวิตดีดี
มาวันนี้
ถ้าว่า
อินดี้
หลายมื้อเราอะเราเอาสาดมานำเนาะมานั่งปิกนิกอยู่อั่นแคมอันนั้นน่ะ
เงินไม่มีเลย
จะเป็นเดินอีกอันตัวหนึ่งใดเขาให้นั่ง
อืมแมนก่อมันมันมีบนหนึ่งก่อ
แม่น
ที่นั่งอยู่แคมน้ำได้
เออ
น้องพอดีผู้สาวเดินไกลน้องเอง
ถ้าว่าเว้าให้ถูกก็เออจะว่าแนวใดวะถ้าว่าให้เว้าให้ถูกก็จะคือ เป็นลูกอ้ายลูกน้อง เออ ว่าจั่งซี้ซะ อืม บิ๊กก็ เฮ็ดช่อง YouTube ใหม่เนาะชื่อว่า Big Save แล้วก็อ้ายบิน แล้วก็มีเอื้อยอ้นเนาะที่ว่าเปิดช่อง YouTube ใหม่ ก็คือสามท่านที่ได้อั่น เปิดใหม่ที่จะเป็นยูทูบเบอร์เนาะ อืม นี่ บรรยากาศยามแลงก็จะประมาณนี้ <laughs> บรรยากาศยามแลงก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ก็อีกจักหน้อยเนาะเขาก็จะเริ่มทยอยกลับ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วเนาะทุกคน อืม บอกได้เลยว่ามานี่ ถ้าว่าไผอยากเห็นของดีเนาะ ของดีนครหลวงเวียงจันทน์สาวสวย สาวสวยสาวน่าฮักเนาะ นักเรียนนักศึกษา เพราะว่าเขาเจ้าเรียนแล้วเขาก็ตอนแลงมาเขาพากันมาออกกำลังกาย เออ แล้วลินดานะเห็นเขาอยู่ใกล้ๆบ่กล้าถ่ายเนาะ
ไป ได้ เลย
ได้เอ้ยมื้อหน้าซื้อสุดมาสิมาเล่น มื้อหน้ามื้อหน้าไปซื้อสุดก่อนมื้อหน้าไปซื้อสุดเล่นก่อน
เออ อันนี้คือมื้อนี้บ่ได้ตั้งใจที่จะมาเล่นนะทุกคน มื้อนี้เราตั้งใจที่จะมา
ขนาดเก็บเล่นก็ยังหูซึกสิจ้อยเลยนะ
ย่างลิ้น พอเบิ่ง ตอนนี้น้ำหนักเอ้ยมอนลงจากโลละ
สองสาม
ตอนนี้สี่สิบสองค่ะ จากสี่สิบเก้าเออ
ตอนนี้สี่สิบเจ็ดละค่ะจากห้าสิบเอ็ดค่ะ
ว่ะ
แมน
เออดีแล้ว อันนี้ละขึ้นเอาขึ้นเอา
เออช่วงเอ้ยมันอยู่เล็กๆแบบว่าช่วงนั้นนะแบบ ช่วงเอ้ยหากันมาแก้ดังข้างหน้า
ช่วงไปคำชะโนดอ่ะเห็นบอตุ้ยตุ้ย
อ่า
บ่ได้เอ็ดเลยแบบมีแต่กินแล้วนอนกินแล้วนอน
อ๋อช่วงอัน
กินแล้วก็นอนกินแล้ว บุหนึ่งบวบอ๋อ
มื้อไปคำชะโนดเดี๋ยวห้าสิบเอ็ดโล
ไม่ไหว
ห้าสิบเอ็ดโล
ตุ้ยเห็นบอตอนนั้นอ้วบๆเดี๋ยวนี้ละวะ
ตอนนี้ลงสี่สิบเจ็ดแล้ว
แห้งจนบ่มีแล้ว
อ่า
แบบว่าบ่สบายมันเป็
อืม
อ๋อแสง
นไข้หั้นนะ
เลิศ
ให้อันพิดลวงอัน
ไปหาย่างไปพูนบัดนี้อ่ะ
ได้บอก
เออถ่ายรูปสไลด์ตอน
แต่มันเป็นเสียงที่อยู่เอาได้
แม่น ตัวนี้ตอนนี้ตะเวนกำลังตกดินนะทุกคน นี่ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลย ตอนตะเวนตก อืม
ได้หูแบบ
นี่ก็พวกเราก็ยังพากันถ่ายรูปอีกจักหน่อยแล้วพวกเราก็จะพากันออกไปเนาะเพราะว่าเจ็ดโมงแล้วลินดาก็ยังไม่ได้โทรหาไอ้ตัวเอเลย อ่า ทีมงานบ้านนาว่าซั่นมีแฟนเป็นสาวลาว แต่มีแฟนเป็นไสล่ะ ลินดาว่าแม่นไผอีกอะเนาะลินดาก็บ่ฮู้เนาะเดี๋ยวลินดาก็จะเฮ็ดคลิปโทรหาเรานะทุกคนไผมีเรื่องหยังก็มาเล่าให้ลินดาฟังแน่สิเนาะ
เอาไปเมื่อกี้นึงเมื่อกัน
มาคอมเมนต์บอกลินดาแน่ลินดาตกข่าวหยังบ่สิเนาะ
พี่ก็เอาไป
โอ้ยก็น่าจะบ่แม่นเรื่อง อีหยังดอกติลินดาก็ว่าเนาะว่าอั่น ไอเอกะ ไอเอนี่มีหยังก็จะบอกลินดาอยู่นะลินดาก็เป็นน้องฮักเราอยู่นะเนาะ อ่ะ แล้วลินดาก็จะไว้เฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งตามหลังอีกเนาะทุกคน